สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคครับ อาครับช่วงแรกๆครับของวันที่ หกครับพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่าสิพา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับ มาติดตามครับตัวเลขแนวทางครับของคุณพ่อสาครนะครับ เป็น นักคำนวณครับ ใหม่นะครับเปิดตัวทางช่องวิไลให้โชคกันนะครับแนวทางของ คุณพ่อสาครครับ สิบหกพฤศจิกายนครับ อ่ามาเบิ่งกันนะครับถือว่า เป็นการเปิดตัว ครั้งแรกนะครับทางช่องเฮา นะครับ อ่าสำหรับการเปิดตัวแต่ละเซียนแต่ละสำนักนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับระวังให้ดี เป็นหยังคือวางสั่นนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ นะครับ อาเซียน ที่มาเปิดตัวทางช่องเฮา นะครับคลิปแรกๆมักสิหมานเด้อครับ เอฟ ซี อ่ามักสิหมาน เฮากันเลย ต้องบอก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ว่าจังสี่นะครับให้ติดตามกัน แล้วสำหรับตัวเลขแนวทางครับอของคุณพ่อสาครนะครับ ได้ส่งมาใหม่ๆสดๆย้ำเลยว่า เป็นบนนะครับบนอย่างเดียว เขามาเบิ่งตัวเลขแนวทางน้ำกันนะครับคุณพ่อคุณแม่เฮา เป็นบนอย่างเดียว ของคุณพ่อสาคร นะครับ เป็นการเปิดตัวคลิปแรกครั้งแรกนะครับทางช่องเฮา เขาก็มาล่อลุ้นกันว่า สำหรับการเปิดตัวครั้งแรกของพ่อสาครสีโศกสีหมานบอ อ่าส่วนใหญ่กับสีมิโศกมีหมานกันนะครับเปิดตัวครั้งแรกทางช่องเฮานะครับ มาเบิ่งน้ำกันนะครับ แนวทางตัวเลขสิถูกอกโดนใจกันซ้ำใด ถูกใจ ถูกใจคนงบหน่อยนะครับ เอฟ ซี นะครับถูกใจคนงบหน่อยเลยขอบอกเลยว่าตัวเลขแนวทางของพ่อสาครนี่นะครับ ย้ำว่าเป็นบนเด้อครับ ถูกใจคนงบหน่อยเพราะว่าเบิ่งแล้วนะครับ พ่อสาครนะครับ สิบหก ครับพฤศจิกายนนะครับ เบิ่งน้ำกัน คุณพ่อคุณแม่มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ ให้กำลังแรงใจกันไปนะครับ เพื่อสิได้มีกำลังแรงใจหาคลิปมาฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องทุกๆท่านกันนะครับ มาเบิ่งครับ แนวทาง เราต้องมาเขียนกันใหม่นะครับ วิ่ง บน วิ่งบน เม็ดเดียวครับ เอฟ ซี วิ่งบนสี่ แล้วก็บอกย้ำอีกเลยครับว่าเป็นหลักสิบ เป็นหลักสิบครับ อ่าครับเบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ พ่อสาคร ครับวิ่งบน ย้ำว่าเป็นหลักสิบนะครับสี่เม็ดเดียว อ่า เอฟ ซี มักชอบนะครับตัวเลขแนวทางของเพิ่นสี่เม็ดเดียว คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องเฮามีตัวเลขที่ว่าเด็ดว่าดัง ลองเอามาใส่เลขวิ่งคุณพ่อสาครกันลองเบิ่งนะครับเพราะว่าวิ่งมาตัวเดียวสี่วิ่งบนสี่ ย้ำว่าเป็นหลักสิบพร้อมนะครับ อ่าแล้วการแนวทางครับชุดประกบคู่ของเพิ่น มีแค่สามชุดนะครับ เอฟ ซี มีแค่สามชุดถือว่าเท่ากับโค้งสุดท้ายกันเลยครับมีครับ สี่สองครับ เอฟ ซี สี่สามครับ สี่ เก้า อ้าว นี่ครับจังหวะแอดวิไลว่าเป็นตัวเลขที่ถูกใจคนงบน้อยนะครับ ย้ำเด้อครับ เอฟ ซี ว่าเป็น บนนะครับ บนแล้วก็เพิ่นบอกว่ามา ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เฮา นะครับของพ่อสาคร ย้ำว่าเป็นบน นะครับ เอามักชอบพิจารณาฝากตอนกันนะครับ เอามาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันวิ่งบนเม็ดเดียวนะครับคือสี่ย้ำว่าเป็นหลักสิบพร้อม หรือว่าคุณพ่อคุณแม่มีตัวเลขที่มักที่ชอบอยู่แล้วนะครับ ลองเอามาประกบ กับเลขวิ่งคุณพ่อสาครเบิงนะครับเพราะว่าวิ่งสี่เม็ดเดียวเป็นหลักสิบ เอฟ ซี มักตัวใดนะครับแต่ว่าคุณพ่อเฮานะครับ ประกบคู่มาให้สามชุดแค่นั้นนะครับ เท่ากับว่าเน้นย้ำโค้งสุดท้ายกันเลยครับ ประกบคู่มานะครับมีสามชุดก็คือ สี่ สอง สี่ สาม สี่ เก้า นะครับ สี่ สอง สี่ สาม สี่ เก้า อ่าเป็นจังไดครับตัวเลขแนวทางนะครับถูกอกโดนใจ เอฟ ซี นะครับคุณพ่อคุณแม่กันซ้ำใดนะครับ อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางช่องนะครับ อ่าตอนนี้ก็ช่วง นี้ก็ เอาครับเขานาเกี่ยวเข่า แอดวิไลก็ไปทำธุระมาใหม่ๆนะครับฟ้าวเอาคลิปมาฝากมาตอนกันนะครับ อ่าเพราะว่ารีบเอา คลิปมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันนะครับ เพราะว่าอ่าคุณพ่อสาครนะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวทางช่องเฮาเป็นครั้งแรกนะครับ อ่าเป็นเซียนใหม่นะคำนวณใหม่นะครับ บ่อยากให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่พลาดโอกาสกัน เพราะว่าการเปิดตัวของเซียนแต่ละเซียนแต่ละสำนัก ถ้ามาเปิดตัวทางช่องวิไลให้โชคนะครับ มักสิโชคสิมัน อ่าก็เลย อย่าให้กระพริบตาครับสำหรับตัวเลขแนวทาง ของคุณพ่อสาคร สิบหก พฤศจิกายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิ่งบน สี่ เม็ดเดียวย้ำเป็นหลัก สิบ นะครับ และการแนวทางครับมี สี่สอง สี่สาม สี่เก้า ครับ สามคู่เขียนๆกันเลยนะครับเอาเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน มักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางครับอ่าบ่มักกับปล่อยผ่านนะครับทางช่องเสนอเป็นแนวทางครับ แต่ว่าการ ทำงานของแอดวิไลก็คือเว้านะครับ ให้กับ เอฟ ซี ได้ ฟังกันอยู่ตลอด คืออยากให้ เอฟ ซี ครับมีโชคมีลาภกันสู่ผู้สู่คนนะครับ นี่คือจุดประสงค์การทำงานของแอดนะครับ อยากให้มีโชคมีลาภกันสู่ผู้สู่คนนะครับ อ่างวดนี้นะครับกับภาวนาขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคน ให้ได้มีโชคมีลาภกัน จากการเปิดตัวของคุณพ่อสาครนะครับครั้งแรกทางช่องเฮา สี่สอง สี่สาม สี่เก้า วิ่งบน สี่ หลัก สิบ เม็ดเดียว อาสุดท้ายนี้นะครับ ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับอยู่ดีมีแห้งครับกินข้าวแลงแสบนอนหลับฝันดีทุกทุกท่าน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ